เดี๋ยวเห็นบ่
ครับ ตอนนี้ครับเข้ามาเกียร์ทั้งครับ ทั้งท้ายท้ายบ่อแล้วครับนี่ครับ นี่ ปลาก็กินทั่วบ่อแล้วครับบ่อนอยู่ทั่วไปครับ อ่า ครับอ๋อนี่มองมองมองเอาปลาลงทางทิศตะวันตกครับ อ่ามัน
หน้าหน่อย
ครับ นี่อยู่รอเถียงหน้าหน่อยอยู่ทั้ง เสน่ห์มันจาอยู่ ทีมงานน้องตุ่ม อ่าข้างพี่กับทีมงานนเรศวรอยู่ หลายๆทีมงานครับ เฮาเกียร์ ทั่วบ่อด้วยครับป่ามันยังกินทุกทุกทีมงานครับ เลือกกับเลือกน้อยๆผมบ่กล้าติงขี้แห้งยามมันขวมครับขวมอ่า ไอแพด ผมก็ติตกน้ำ
ไอแพดสิ
อ่า ผมก็เลยทายมันอาจจะทายบ่ได้ดีปานใด เพราะว่ามันเคยมันเคยปีนเที่ยนึงแล้วผมบ่ใจบ่กล้าครับ อ่า เฮาก็สิทายทำให้พี่น้องเบิ่งครับครับบ่อผมนี่สะอาดครับนี่เห็นบ่อ่าทางพี่ก็สะอาดบ่มีหญ้ามียูอิหยังดอกผม เฮ็ดให้เปลี่ยนหมดพุ่นครับ เออต่อเฮาก็ใหญ่ กล้าหน้าบานขึ้นมาหมดแล้วครับ ก็ครับ นี่ครับเฮาก็เกียร์ทั่วบ่อเฮาว่าเฮาเกียร์ทั่วบ่อเฮาก็เกียร์ทั่วบ่อให้เห็นครับ ครับนี่ ผม ผม เอ่อบ่กล้าติ่งจริงแห้ง
คุณไปไปทางปลา
อ่า อ่า ครับ นี่เอาบาด ทั่วบ่อกับทั่วบ่อได้นี่เห็นบ่นี่อ่านั่นมองเอาปลาลงนี่นี่นี่ นี่ครับอยู่ท้ายบ่อครับนี่ นี่มองนาเลสวนเพิ่นอยู่เก่า
เกียร์กันได้ฮอดกระบอนลัดละทาง
อ่า เกียร์ว่าท่านในฮอดกับบ่อนลัดเฮาเกียร์ยายไปเรื่อยๆครับเกียร์มัดทั่วทีบทั่วแดนแล้วครับ เอ่อเดี๋ยวสิว่า อ้อยถึงตาทั้งนั้นทั้งนี้บ่แมนครับ เออน้องบัวน้อยเกียร์มัดทุกทางครับบ่อนมัด อ่า หันที่บ่กินก็คือปลาที่ผมเอามาลงสุดท้ายนี่มันไล่กัน บ่กินแมทนี่ผมก็บ่ อันนั้นบ่ยากแมทนามันก็มีอยู่เดือนละเทียครับ อ่าแมทนี่บ่เดือดแมทนาก็เดือดอ่า อันมันบ่กินว่าแต่ว่ามันสิอดฟังดีอีพอ <laughs> ครับ
เงียลงซ้ำนี่มาบึมบั่ม
อ่า ขนาดหมู่ผมเอาระบาดอีกอย่างหนึงเอา
ลูกสิกินเงีย
เอาเงี้ยอีหยังเกียกะขายเงี้ยอันนั้นครับขายก็ขายถือๆครับ พี่น้องมามาเลยครับ เอ่อมั่นใจแน่นอนมาน้องบัวน้อยครับผมก็ยังบอกเราครับว่า อ่าผู้ใดบ่ได้อัดป่ามาคุยกันครับมาคุยกันเบิ่ง แม่นเจ้าตีเงี้ยวิทย์ แต่ฟังบ่เมาเราเราตีเงี้ย ข้างโคกดูบ้านนั้นจังไปจมว่าบ่ได้อัดป่าอืม แต่ว่าผมนี่บ่เว้าตรงๆบางคนอาจจะบ่บ่ถือใจบันไดนะครับอ่าผมเว้าตรงขนาดเด้ตรงประเด็นอีกตั้งหากอืม ครับพี่น้องนักกีฬาตกปลาธรรมาครับ สามารถเข้ามาครับได้ตั้งแต่มือ มือวัน
แลงวันเสาร์
แรงวันเสาร์นะครับอ่า
แลงมื้ออื่นแลงมื้ออื่น
แรงมืออื่นครับมืออื่น
บ่ตกก็แลงนำกัน
มืออื่นครับมืออื่นย่ำมือแรง
ลาบบ่เป็ด
มาเลยครับอ่า
ลาบบ่เป็ด
อ่าสีสีลาบเป็ดเลยล่ะครับลาบเป็ดต้มไก่สู้กิน อ่าเพราะว่าหมู
หมูคันได้ใหญ่พอหัน
บ่ทันได้ใหญ่พอหัน <laughs> อ่าเอาไว้แมทใหญ่ๆครับที่มีรายการอาหารทุกๆเมนูแหละครับ <laughs> ครับ ช่วงเช้านี่เฮาก็ครับผมก็เลยมาถ่ายทำให้ให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนครับเพราะว่าผมก็จะได้ เอาหลักฐานนี่ยังไปส่งในการล่าออกนะครับได้ยินข่าวว่าอนุมัติแล้วโอ้ดีใจหลายครับฉลองสามมือสามคืน
ด้วน
<laughs> อ่า
ยายพู
อ่าครับนี่ครับ มันกำลังมากินครับมาครับกลางๆบ่อไก่บ่ครับ อ่าเห็นบ่นี่ กินบ้อนทั่วบ่อครับ อ่า ตัวบ่เป็นไปอ้วน หันหัน หันปลาบ่กินเบ็ดที่เศร้าซื่อๆครับ มันจังได้ก็บ่เปิดเอ่อคันละร้อยสามคันร้อย หอบละร้อยบ่บ่เปิด ให้มันเศร้ากินก็คือจบต่อบ่ออย่างเดียวเออ บ่ได้ บอกว่า อ่าเดี๋ยวสิเปิดคันละเท่านั้นเท่านี้บ่เปิดเปิดเฮ็ดหยัง เปิดกี่การเสียเวลา อ่า อันบ่มีอันมันหมดแท้ๆเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหลายสูบน้ำเก็บออกนี้มาลด อ่าครับ
แล้วกลับคืนไปให้เบิ่ง
นี่ครับเอากระทายทำให้เบิ่งจะจะเองสิล่ะครับอ่าการให้อาหารป่าครับ ให้ไปทั่วบ่อครับ ยายไปหมดครับ ครับเอามาถ่ายบ่อ กลางบ่อ เฮาก็ให้ไปเรื่อยๆครับ ให้ไป บ่ได้ เรียกที่มักหักที่สั่งอิหยังครับให้ไปทั่วบ่อครับฟังถ่ายบ่อก็หลาย
ดวงกับดวง
อ่าอยู่กับดวงครับพี่น้อง พกดวงมานำเท่านั้นก็ยังหวา
พกแต่ดวงเงียมาซื้อพี่
<laughs> ครับ อ่า เมียมาเอาอยู่พี่ครับเด็กน้อยก็ตีได้ผู้ใหญ่ก็ตีดีผู้หญิงก็ไม่ใช่ย่อย <laughs> ครับ อ่ามามาครับทีมงานเชียงคานมาแก้แก้มือเด้อผู้หญิงเราเย็บมันได้ สุยหน้าสุยหลังอยู่ปลาจิ๋วก็แซว
กับอาจารย์ติ๋วสิ
เร็วสาม <laughs> อยู่พ่อปานนั้นครับ อ่าครับมอก็สิไทย
ปลาจิ๋วได้ตัวใดเคี้ยวเที่ยงข้างก็ได้ตัวนั้น
ไทยถ้ำกลับไปทั้งทั้งพุ่นละครับ
ขากลับ
ขากลับเอาเอาอันนั้นมันนั่น อันนั้นหลาย วิดีโอยาวหลายมันก็ดีครับมันอัดเข้ายากเอาเอาแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อความมั่นใจพี่น้องครับมือวันเสาร์ยามมือแรง
มืออื่นมืออื่นเลย
เออมืออื่นมืออื่นนี่ครับมาพ้อกันอยู่หนองบัวน้อยฟิชชิ่งครับพี่น้องที่บ่ผิดหวัง โอเค จบ
ทั้งทั้งยังเนี่ยเรา สั่นดดดดดาว
มันเดี๋ยวเดี๋ยวกุ้ง